สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยพุงนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำนี่นะข้าวไข่ข้นน้ำพริกกากหมูกันนะครับผม ก็ เราใช้ไข่ไก่2ฟองนะอันนี้เบอร์0นะครับเบอร์ใหญ่สุดเลย เนาะแล้วก็ นมคาร์เนชั่นนะฮะนมจืด นะครับผมนมจืดสดเนาะแล้วก็นี่นะครับ น้ำพริกกากหมูนะ ข้าวใส่ถ้วยแล้วก็คว่ำไว้นะครับผมแล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบนะครับ ไข่ไก่2ฟองนะครับ ปรุงรสด้วย เรา ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับปลายช้อนนะ ประมาณนี้นะครับ นมนะครับ2ช้อนนะ แล้วก็ น้ำมันหอยสัก1ช้อนนะครับผม ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับสักครึ่งช้อน ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับผมกากหมูเราจะยังไม่ใส่ไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่โรยทีหลัง นี่นะครับเราตั้งกระทะนะครับวอร์มกระทะให้ร้อนเนาะใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันไปสัก1ช้อนครึ่งนะครับผม เสร็จแล้วก็ เอาไข่นะครับลงไป พอลงไข่ปุ๊บเนี่ย รีบคนนะครับ นี่นะ ช่วงนี้ก็ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตัวไข่ข้นเนี่ยเราจะไม่ได้ให้ไข่ หน้าไข่มันสุกมากนะครับ texture มันก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับผม เพราะว่าเราผสมตัวนมจืดไปด้วยนะครับผม โอเค นี่นะครับผม ได้เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับง่ายๆนะครับผม เรา มาจัดจานกันนะครับ นี่นะฮะ ข้าวไข่ข้นเรานะครับผม เสร็จแล้วก็ โรยตัว กากหมูนะครับ นี่นะครับตามชอบนะฮะ กลิ่นหอมมากนะครับผม ใส่พริกไทยดำ หรือพริกไทยป่นสักนิดหนึ่งนะครับตามชอบ ต้นหอมแต่งหน้าสักหน่อยนะให้ สีสันสวยงามนะครับ นี่นะฮะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับผมข้าวไข่ข้นง่ายๆนะครับหอมอร่อยนะครับผม